สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนเกิดปีระกานะคะเพื่อนๆในเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พลังงานนี้นะคะเพื่อนๆหมอพูดทุกคลิปแล้วเนาะพลังงานนี้คือพลังงานโดยรวมที่อ่านไพ่โดยกว้างๆหมอไม่ได้ไปดูดวงส่วนตัวให้ใครนะคะเพื่อนๆก็คืออย่าเอาการดูดวงทั่วไปทั้งหมดเนี่ยไปตัดสินใจว่าเป็นของเราชาวปีระกาเยอะมากๆนะคะเพื่อนๆดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดอะไรที่ดีๆนะคะก็เก็บไว้ไม่ดีทิ้งไปนะคะเพื่อนๆถ้าเป็นดวงความรักถ้าอ่านไพ่นี้สลับกันได้ด้วยมาฟังกันนะคะไพ่ของชาวปีระกาดีนะคะเพื่อนๆนะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะเป็น The Empress อ่า The Empress เป็นไพ่จักรพรรดินีเป็นไพ่ของ Major ชุดใหญ่ที่จริงอ่ะมินพูดก่อนนะหน้าที่การงานคุณก็มั่นคงนะคะ มั่นคงแล้วก็แถมแถมดีด้วยนะคะมีโอกาสที่ตำแหน่งหน้าที่การงานโตนะคะเงินทองก็มั่นคงเพื่อนๆตรงนี้นะขึ้นมาไพ่ใบแรกไพ่ Main Energy น่าหลักหรือไพ่ตนุตัวเราดีมากๆมีแต่คุณคล้ายๆว่าสองไม้เท้าเห็นไหมคะสองไม้เท้าเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะที่หมอมีประสบการณ์ดูดวงมานานมันหมายถึงว่าเรากำลังเริ่มมองหานะคะงานเสริมงานเพิ่มเติมเช่นคุณมีงานประจำที่มั่นคงคุณอยากได้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นคุณก็เลยลองคือมองหานะคะงานอะไรที่จะมาทำเพิ่มเติมจากงานประจำนะคะเพื่อนๆตรงนี้หรือบางท่านน้องๆนักศึกษากำลังมองหาที่เรียนใหม่ๆอยู่ต่างประเทศต่างชาติหรือบางท่านกำลังมองหางานนะคะต่างประเทศก็ได้นะคะตรงนี้นะถือลูกโลกอยู่ในมือนะคะแต่ปกติก็คือนั่นแหละไพ่ความหมายมันมี สองสาม อย่างนะกำลังมองหาอะไรเพิ่มเติมเข้ามาหรือบางท่านก็มีธุรกิจส่วนตัวแต่อยาก นะคะเอาอะไรเอาของมาลงถูกเพื่อนๆค้าขายเอาอะไรมาลงเพิ่มเติมนะคะตรงนี้ขึ้นมานะคะไพ่ดี บางท่าน นะคะรอน้องๆนักศึกษารอสอบแข่งขันรอสอบรับราชการมีโอกาสผ่านนะคะหนึ่งไม้เท้าเนี่ย นะคะถึงแม้จะเป็นไพ่หนึ่งเริ่มต้นแต่ว่าหนึ่งไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีในเรื่องงานในเรื่องหน้าที่การงานเพราะว่ามันผลิใบเห็นไหมคะเพื่อนๆตรงนี้แตกแขนงคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถลุยงานได้เลยมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่บางคนมองหางานใหม่มีโอกาสนะคะตรงนี้ขึ้นมานะ ไพ่ที่ดีนะคะสิบเหรียญบางคนรอขายที่ขายทางเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้นะรอขายที่ขายทางรอเงินประกันรอเงินก้อนบางอย่างมีโอกาสได้นะคะตรงนี้นะหรือบางท่านอาจจะอยากได้บ้านได้คอนโดหรือไม่ก็ต่อเติมบ้านมีโอกาสนะนะคะเงินก้อนนะหรือถามว่ามั่นคงมากๆของชาวปีระกา เก้าเหรียญนะคะไพ่ตรงนี้เก้าเหรียญส่วนใหญ่หนึ่งเป็นงานเสริมนะเพื่อนๆหรือธุรกิจส่วนตัวบูมนะคะช่วงนี้บูมมากๆเลยการเงินการทองคุณมั่นคง จัตติกนะคะรอเอกสารรอสัญญานะคะรอเงินกู้ผ่านนะคะเพื่อนๆตรงนี้หรือบางท่านอาจจะ อ่านะคะที่คุณอาจจะรอเช่นนะคะเอกสารข้อสัญญาวีซ่าพวกนี้ก็ผ่านนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ หรือรอเงินเกี่ยวกับประกันก็ผ่านรอความยุติธรรมก็ผ่านนะคะตรงนี้ขึ้นมาหนึ่งดาบอ่าเป็นการที่คุณตัดสินใจอะไรที่แน่วแน่แล้วนะคะเป็นการแก้ปัญหาด้วยสติปัญญานะคะผ่าน เนาะนะคะแก้ปัญหาได้หนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นใหม่ นะตรงนี้ขึ้นมานะ เป็นโอกาสใหม่ๆของชาวระกาที่คุณรู้สึกว่าคุณลุยงานได้เลย ผลการกระทำได้ประกาศข่าวดีนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ อันนี้มินเกริ่นก่อนนะ เดี๋ยวจะดูให้อีก ทีนี้มาดูความรักเพื่อนๆ ความรักคุณเป็น Empress นะคะ Empress ตอนนี้แสดงว่า คุณ The Empress เนี่ยเป็นเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส คุณพร้อมเพื่อนๆ เชื่อไหมชาวระกาเนี่ย คุณดูแลความรักของคุณดีมากๆ เอาใจใส่ offer เช่น นะคะให้ใจให้ใจนี้ให้เต็มๆอยู่แล้ว เอาใจใส่ดูแลความรักเราเหมือนแม่ดูแลลูกเลย ให้คุณค่าให้ความรักใจเอาใจใส่ดูแลทุกอย่าง หรือแม้แต่ทั้งชาวระกาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะเพื่อนๆนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นที่พึ่งทางใจผู้อื่น แถมเป็นที่พึ่งทางการเงินด้วย ระวังนะเพื่อนๆ มินบอกเลย Judgment ขึ้นเนี่ยนะคะตกตำแหน่ง Judgment แปลว่าถ้าคุณให้ใครหยิบยืมเงินทอง โอกาสได้คืนยากเพราะเจ้ากรรมนายเวรมาทวงคืนนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเดี๋ยวหมอขอขยายนะ อ่าไม่ต้องไปถึงว่าเออเราไม่รู้หรอกเราเกิดมาหลายภพหลายชาติเราจะเคยหยิบยืมเงินทอง อะไรใครไปเราไม่ได้ไม่คืนใคร แปลว่าถ้าคุณให้ใครหยิบยืมเงินทอง ส่วนใหญ่จะคืนยากเพื่อนๆนะถ้าเป็นไปได้นะคะ save ตัวเองให้มากๆค่ะ แต่แน่นอนล่ะนะคะ Justice กับ Judgment ขึ้นมาสองใบนี้ ความยุติธรรมต้องเสิร์ฟถึงที่นะคะเพื่อนๆนะคะใครทำสิ่งไหนไว้เขาก็จะได้รับผลของการกระทำแต่หมอขอเสริมนิดนึงนะคะเราคงจะไม่พยากรณ์ล่วงรู้นะคะเพื่อนๆถูกไหมมันเป็นกลไกของธรรมชาติของกฎแห่งกรรม คงได้รับแน่แต่มาในวันไหนเวลาใดและรูปแบบไหนเท่านั้นเองนะคะตรงนี้นะไพ่ขึ้นมาหรือชาวนะคะ อ่าชาวปีละกาคุณอาจจะไปอธิษฐานขอพรอะไรไว้หรือเปล่าช่วงนี้นะคะ ถ้าได้สิ่งดีๆ หรือได้แล้วก็ไปแก้นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ ทีนี้มาดูความรัก คนโสดนะคะ มีคนมารู้สึกดีกับคุณนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าดูตำแหน่งเราตกตำแหน่งใบที่เก้านะคะเอ้ยขออภัยตกตำแหน่งใบที่หกนะคะ เป็นไพ่ที่คุณอยู่โสดๆสวยๆและรวยมากนะคุณพอและกับการที่คุณดูแลความรู้สึกรักผู้อื่นมาก ตอนนี้คุณกลับมารักตัวเองสนใจเรื่องเงินเรื่องงาน แปลว่าอะไร ไม่ว่าใครจะกลับมามีคนบางคนนะคะ เช่น เพื่อนเก่าสมัยเรียนสมัยประถมมัธยม หรือคนที่เคยคุยแล้วห่างไป หรือไม่ก็คนที่เคยทำให้เราเจ็บและเสียใจ มันเหมือนเขารู้สึกว่าเพื่อนๆเขาตกตะกอนความคิด เริ่มอยากรื้อฟื้นสิ่งเก่าๆ เริ่มตาสว่าง เริ่มคิดได้นะคะ เริ่มคิดว่าตึมีสติรับรู้ว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่อยากวนกลับมานะ แต่ดูตัวคุณนะคะ ตนุตัวเราก็คือไพ่ Main นี้จะ Main Energy น่าหลักคือเรากลับมาดูตัวเราเองแล้ว The Empress นะคะ รักตัวเองอยู่กับตัวเองแถมโยกกับเก้าเหรียญตกตำแหน่งอนาคตใกล้ๆ คุณอยู่ในโหมดที่ว่าอยู่ได้ตนเองรักตัวเอง สามารถทำเงินหางานได้แล้วด้วยตัวเอง คุณไม่รักใครในคนที่เขารักเราแต่ผลประโยชน์ รักเราเพราะว่าอะไรรู้ไหมนะคะมันไม่ใช่ความรักหรอก คือรู้สึกดีรู้สึกชอบเราเพราะเราเป็นคนให้ ให้ใจ ให้คุณค่าดูแล offer เขาได้ คุณไม่อยากได้แล้วเพื่อนๆคุณ คุณอยากได้ความจริงใจ อยากได้ความยุติธรรม อยากได้ความรักที่เป็นผู้ให้และได้รับพอๆกัน ถ้าใครมาแล้วไม่โอเค คุณจะมีมาตรฐานของความรัก คุณจะดูตามเหตุและผลตามปัจจัยนะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้าเราใช้แต่หัวใจเราก็เจ็บ ให้ใช้หัวใจควบคู่กับความคิดเหตุผลควบคู่กัน คุณจะรู้ทันทีว่า นะคะ ใครกลับเข้ามาคุณจะดูตามความเป็นจริง คุณจะชั่งใจ คุณจะมีสติปัญญา อุ๊ย ใครทำกับเรายังไง ไม่ได้แปลว่าคิดแบบนี้แล้วเจ็บแค้นไม่ใช่นะ คิดว่าความรักมันคู่ควรกับเราไหม ที่เราต้องดูแลแล้วเอาใจใส่นะคะ ไม่ใช่ กลับมาแล้วรักแต่ผลประโยชน์ รักแต่สิ่งที่เราให้นะคะ มัน มันไม่ใช่ความรักนะเพื่อนๆนะคะ มันต้องได้รับความยุติธรรมเท่าเทียมอะเนาะ ตรงนี้อ่ะหมอขอดูที่ผ่านมานิดนึงนะคะ ของ ปีละกา ปีละกาคุณอาจจะคุยกับธาตุน้ำนะเพื่อนๆกรกฎมีนพิจิก บางคนความรักอยู่ไกล บางคนจะคุยความรักทางโลกออนไลน์ ทางสายเพื่อนแนะนำให้หรือเพื่อนของเพื่อน หรือแม้แต่คนที่นะคะ ติดต่อประสานงานนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุดินกันพฤษภมังกร ธาตุลมตุลกุมเมถุน ตุลลัคนาตุล ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะอ่ะมาดูที่อดีตที่ผ่านมากันของปีละกา อ่ะ The Fool ค่ะเพื่อนๆใบแรกเลย The Fool เป็นไพ่ของใครก็ตามที่คุณคบที่คุณคุยรู้สึกว่าเขาอยากเป็นอิสระ หรือเขาเป็นคน friendly นะคะเพื่อนๆนะคะ มีแฟนเหมือนเขาเหมือน ยังอยากได้อิสระจากเราอะเหมือนเหมือนเขาไม่ได้ทำตามกรอบตามอะไรนะคะ ตรงนี้หรือเราไม่มีสถานะเลยคบกับเขามานานก็ตามนะคะ หรือ เพิ่งคุยกันก็ได้ไม่มีสถานะนะเพราะตัวเขายังรักอิสระอยู่นะคะ หกดาบเพื่อนๆเคยเจอไหม เราพายเรือให้ใครนั่งเหนื่อยแสนเหนื่อยทุกข์ยากลำบากแบกทุกสิ่งทุกอย่าง พอเขาไปถึงฝั่งแล้วเขาก็ เหมือนเขาไม่เคยใส่ใจเหมือนไม่แคร์เราอะเหมือนเราเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวพยายามอยู่ฝ่ายเดียว ความรักเหนื่อยเพื่อนๆเรารักเขามากกว่าเขารักเรา มันเบื่อมันไม่ได้ดั่งใจไม่เป็นอย่างหวังนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา หนึ่งเหรียญนะคะ คุณให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ให้เงินให้ใจให้คุณค่าให้อะไร แต่ความรักกลับมาคือการเขาแอบมีใครคนใหม่ก็ได้นะ เริ่มต้นกับคนอื่น ความรักทำให้เราเจ็บปวดและเสียใจเป็นสามดาบ แต่ที่จริงเรากำลังเยียวยาหัวใจตัวเองนะ พันแผลไว้ตรงนี้นะคะ คุณอาจไปแทรกเขาหรือเขามาแทรกเรา หรือเขาดึงใครเข้ามาทำให้เราเจ็บ และเสียใจ คุณเจอใครที่สับสน เจอใครที่โลเลนะคะ ไม่จริงจัง ไม่จริงใจกับเรา ถ้าเขามีคนอื่นคุณอยากได้ความชัดเจนเขาไม่ให้นะเพื่อนๆคุณเห็นไหม เขาโลเลรักพี่เสียดายน้องจนคุณต้องเดิน move ออกมา ก่อนจะ move on คุณนึกเหนื่อยนะ เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญนี้คือเลขเจ็ดอะเพื่อนๆเป็นเป็นดาวเสาร์ดาวแห่งการเหน็ดเหนื่อย หรือเราให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ เรารอว่าเขาจะดีขึ้นไหมรอจะชัดเจนไหม รอจนเหนื่อย เราเราจนต้องอ๋อเราเดินออกมาดีกว่า เรา move ดีกว่า นะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ คุณอยากได้ความรักที่ยุติธรรม อยากได้ความรักที่เท่าเทียม อยากได้ความรักที่ชัดเจนนะคะ ไม่ตรงนี้ไม่อยากเป็นฝ่ายร้องขอนะคะ เราต้องให้ The Devil ชาวมังกรลัคนามังกรคุณ เขารักเราเพราะผลประโยชน์เขารักเรานะคะเพื่อนๆคือเอาง่ายๆเขาไม่ได้รักเราจริงใจเลยค่ะเพราะว่าชอบเราเพราะผลประโยชน์ไม่ว่าร่างกายหรือหรือสิ่งที่เรามีให้ก็ได้หรือเราไปเจอความรักที่เขาเจ้าชู้แอบทำอะไรลับหลังเราเจอใครมีผลประโยชน์ก็ไปเรื่อยหรือเราไปตกในวิบากกรรมเรื่องรักสามเศร้าเขายังไม่ได้ขาดกับใครดีพอก็ได้นะคะ อ่ะมาส่องดูกันเพื่อนๆคนที่คุณจะดีลคนที่คุณคบหรือคนที่มีปัญหาเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะคะมาส่องดูกันเนาะ นะคะ The World นะคะใบแรกหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติก็ได้หรือไม่ก็เป็นคนที่ move on เป็นวงกลมกับคุณที่ผ่านมาไปไปกลับกลับ นะคะเหนื่อยแล้วในความสัมพันธ์มันเหมือน complete แล้วตอนนี้มันจบ สี่เหรียญนะคะเพื่อนๆมันเหมือนหมายถึงว่าจบแต่เขายังกอดรัดความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างไว้ The Hermit ชาวกันลัคนากัน ในสภาวะที่นิ่งที่เงียบมันเหมือนเขาก็นึกถึงคุณนะ นะคะหรือเขาเป็นคนไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกก็ได้ถ้าคนที่คุณเจอใหม่ๆนะหนึ่งเหรียญ นะเจ็ดไม้เท้า นะคะมันมีปัญหาหลายฝักหลายฝ่ายที่มีปัญหาหรือเขาความคิดเขาตีกันก็ได้นะเพื่อนๆหรือคุณกับเขาเคยมีปัญหา นะความไม่เข้าใจหรือเราอยากได้ความเข้าใจเขาก็เหมือนเหมือนหาแต่เรื่องขัดแย้งนะหรือเราปิดกั้นมีกำแพงบล็อกกันไปก็ได้นะคะตรงนี้ขึ้นมา The Death ชาวพิจิกลัคนาพิจิกมันเหมือนจบ สองไม้เท้ามันเหมือนเขารอคนเก่ารอคนไกลรอคนที่ห่างไปตอนนี้มันเหมือนหลุดออกจากกันปัญหามันไม่ถูกแก้ไขเพื่อนๆมันติดแงกมันมีปัญหาไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงหรือเขาไปเริ่มต้นกับคนใหม่ๆนะคะเพื่อนๆไปแล้วไม่ได้ดีด้วยนะคะแล้วเขาก็อาจจะหวนนึกถึงคุณตรงนี้ก็ได้หกถ้วยนะคะ คนคนนี้นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะมันเหมือนเขามีปัญหาเรื่องการเงินด้วยแหละอะนะคะตรงนี้ขึ้นมาเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่า แต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะเพื่อนๆคนคนนี้เป็นยังไงหนึ่งเขาเป็นคนที่เคยเจ็บปวดและเสียใจ เป็นพ่อไม้แม่ไม้ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งดังที่หมอบอกก็ได้นะแต่เคยจบและเสียใจตอนนี้มันเหมือนชีวิตเขาหลุดออกจากอะไรมาแต่เป็นคนที่ยังนึกถึงแต่สิ่งเก่าๆแต่ถ้าเป็นความรักมันเหมือนว่าเขาก็อยากคุยนะกับใครบางคนที่พร้อมจะชัดเจนแต่ว่าเขาจะไม่เร่งรีบเพราะว่าเคยเจ็บนะคะแต่ถ้าบางท่านนะคะเขาอาจจะไปเจอใครแล้วไม่ได้ดีก็ได้เพื่อนๆถ้าสมมติเขาไปจากคุณบางคนเขาอาจจะจบแล้วตอนนี้เริ่มนึกถึงคุณเริ่มนึกถึงสิ่งเก่าๆหวนนึกถึงสิ่งวันเวลาเดิมๆมาดูกันค่ะว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงคุณคนที่คุณคบคนที่คุณจะดีลด้วย หรือแม้แต่คนที่เป็นประเด็นปัญหานะคะเพื่อนๆตรงนี้นะมาดูกัน ปีวอกอ่ะขออภัยค่ะปีละกา เก้าดาบนะเพื่อนๆใบแรกเลยหนึ่งเหรียญ หนึ่งถ้วย คิงถือเหรียญอ่า เด็กถือไม้เท้าเขาส่องคุณอยู่นะคะ มีการส่องกันมองกัน นะคะ อ่าคือถ้าบางคนถามว่าหมอเพิ่งบอกว่าบล็อกแล้วจะส่องยังไงคะ มันก็มีเยอะแยะที่จะส่อง หรือเอาง่ายๆยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องความเป็นไปเป็นมาของคุณอยู่นะคะเพื่อนๆตรงนี้ดีกว่านะ Strength สิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ The Judgment นะคะ The Magician ไพ่สี่ไม้เท้าหนึ่งนะคะ บางท่านอาจจะคบกับใครมาเป็นครอบครัว หรือมีความคิดความฝัน หรือเคยวาดวางแผนไว้ที่จะมีอนาคตร่วมกันนะคะเพื่อนๆตรงนี้ มันอามินพูดถึงคนมีประเด็นก่อนนะ เขาเหมือนรอคุณนะคะ รอคนเก่ารอคนไกลหรือวางแผนจะติดต่อกับคุณยังไงบ้างจะกลับมายังไง ตอนนี้ฉันตาสว่างแล้วนะ <laughs> ชาวปีละกาก็ตาสว่างเหมือนกันถูกไหมคะ รักตัวเองแล้วตอนนี้เขาก็ตาสว่างนะคะ ในวันเวลาที่คุณรอเขาเหนื่อยเพื่อเขา เขากลับ ไม่เห็นคุณค่า แต่เวลาที่เขาผิดหวังเสียใจเขากลับนึกถึงคุณนะคะเพื่อนๆตรงนี้ขึ้นมานะคะ เขาวางแผนคิดจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณยังไง ดูให้ดีนะคะหนึ่งเหรียญคือ ไพ่มันโยกกันนะคะ เขาคิดว่าคุณเคยให้เขาช่วยเหลือเกื้อกูลเขาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ตรงนี้อยากกลับมา เขาอาจจะไม่ อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินด้วย มีปัญหาเรื่องความเสียใจไปแล้วไม่ได้ดีอยากกลับมาหาคุณนะคะ จะเริ่มต้นยังไงกับคุณดีกำลังคิดอยู่ คุณเป็นคนที่เขาบอกทนเขาได้มากที่สุดดูแลเขาได้ดีที่สุด อันนี้สำหรับคนเป็นประเด็นอ่ะสำหรับคนโสดค่ะเพื่อนๆ คนที่กำลังคุย แน่นอนแหละ คุณมีคนเข้ามานะเนี่ยหนึ่งถ้วยละเหมือนไพ่ของคุณหมดเลย คนที่จะเข้ามาเกื้อกูลคุณเพื่อนๆ เขาบอกเขาจิตที่ผูกพันกับคุณ เขาบอกเขามีจิตที่ผูกพันถูกชะตาถูกโฉลก เขาบอกคุณเป็นคนเก่ง มีความสามารถทำงานเก่ง มีอนาคตที่ดีนะคะ ตรงนี้นะ แต่เขาเป็นคนที่คิดเยอะคิดมาก มีมีความกังวล นะคะ ตรงนี้ขึ้นมา เพราะเขาอาจจะเคยเจ็บและเสียใจหรือตัวเราก็ได้นะคะ แต่เขาก็อยากคุยกับคุณนะ ใช่นะคะ เขารอได้รอหมายถึงค่อยๆคุย ค่อยๆศึกษาเป็นกัลยาณมิตร ค่อยเป็น ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะ อ่า เขาก็ไม่รีบ คุณก็ไม่รีบค่ะ ทีนี้มาดู ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ในกลางกลางเดือนกับปลายเดือนสิงหานะคะ ชาวปีละกาจะเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ ไปแลกขึ้นมาเลย เหมือนความรู้สึกว่าอ่าถ้าเป็นความรักคุณก็อาจจะเคยแบกความรู้สึกนี้แต่คุณปล่อยแล้วนะเพื่อนๆ เหลือแค่ไม้เดียวคือปล่อยวางโล่ง อาจจะมีนึกถึงหน่วงๆบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ทีนี้ถ้าไพ่สิบงานมันบ่งบอกสถานะคุณคือตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน กำลังแอค action active เรื่องงานอยู่นะคะ ตรงนี้นะ คุณเริ่มงานเยอะคุณไม่ได้แคร์ไม่ได้สนและเรื่องความรักคุณเอาที่หนึ่งคือเรื่องเงินกับงานเป็นหลัก นะคะ คุณเริ่มมีสติรับรู้ได้ มีแสงสว่างนำทางมีครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะ ชาวปีละกาชอบสวดมนต์ปฏิบัติธรรม คุณเริ่มคิดได้นะเพื่อนๆตรงนี้นะ เนี่ยเริ่มมองแต่เรื่องเงินเรื่องงานเป็นหลักความรักใครไม่ใช่ ใครไม่แคร์เราก็ปล่อยไปใครไม่เห็นคุณค่าของเราเนี่ยอุ้ยการเงินคุณดีมากๆเลยชาวปีละกาเงินทองมั่นคงขึ้นนะคะ งานเยอะขึ้นนะคะ ตรงนี้นะ แต่แน่นอนแหละมีคนมาง้อคุณนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะรับไหม นะคะ คุณก็รู้สึกเฉยๆว่างๆเปล่าๆนะคะ ไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนนะคะ ไม่ว่าจะคนใหม่หรือคนเดิม นะคะ คุณสนใจแต่เรื่องเงินเรื่องงานเป็นหลักเห็นไหมคะ คุณเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆ คิดอยากทำอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะมองหางานใหม่สอบแข่งขัน หรือไม่ก็คือมองหางานที่สองงานเสริมเพิ่มเติมอย่างที่หมออ่านไปแล้วนะเนี่ย มีแต่เรื่องเงินเรื่องงานรวยๆ ปีละกาขาขอให้รวยๆนะไพ่ของคุณออกมาดีมาก ความรักนะคะ ตอนนี้อ่าอันนี้ราศีกุมลัคนาคุณคุณเริ่มปล่อยวางนะคะ บวกกับเก้าเหรียญนี่โอ้เริ่มสบายละปล่อยวางว่างเปล่าไม่ได้กระตือรือร้นไม่ได้ทุกข์ร้อนใจความรัก แถมการเงินการทองรวยมากๆ อยู่ในหมวดสวยและรวยมาก สนใจเรื่องเงินเรื่องงานทำยังไงถึงมั่นคงที่จริงคุณมั่นคงอยู่นะคะไพ่คุณออกมาดีนะปีละกานะคะ อย่าเครียดมากอย่ากังวลนะคะเพื่อนๆบางท่านอาจจะพักผ่อนน้อยอาจจะเหนื่อยนะคะ ตรงนี้นะเรื่องเงินเรื่องงาน อาจจะวิตกเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันมันสมหวังมันสำเร็จนะคะ บางคนรองานอยู่มีโอกาสได้งานใหม่นะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ การเงินการทองดีด้วยอ่าคุณจะสบายๆนะคะ ในอนาคตอาจจะได้พักผ่อนในสิ่งที่เราทำมาเยอะสบายใจได้แล้วประมาณนั้นนะคะ ทีนี้หมอขอไพ่แนะนำปีละกามั่งไพ่จะแนะนำคุณยังไง นะคะ อ่าเพื่อนๆคุณโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเป็นหลักนะคะ ตรงนี้นะ มั่นคงนะคะไพ่มั่นคงขึ้นมารวย The World คุณ complete ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ ตรงนี้คุณกลับมาดูแลตัวเองคำว่า complete ของไพ่ The World Major ชุดใหญ่เป็นดาวเสาร์เหมือนกันนะที่ผ่านมานะเพื่อนๆนะคุณตกตะกอนความคิดอะไรเยอะแยะมากมาย คุณอ่านใครถูกอ่านเกมถูก แล้วตอนนี้คุณกลับมาดูแลตัวเองคุณมีประสบการณ์ทุกอย่าง เช่น ถ้าคุณนะคะ เสียรู้เพราะให้ใครหยิบยืมเงินทองตอนนี้คุณเริ่มรู้แล้วว่า คุณจะให้ใครหยิบยืมเงินทองนั้นมันคงยากเราก็เคยมีประสบการณ์ถูกไหมคะ ถ้าเป็นความรักเหมือนกัน คุณรู้แล้วว่าความรักเนี่ยเราต้องรักตัวเองก่อน หมายถึงว่าเราทำทุกอย่างเพื่อคนรักเยอะแล้วนะ เราต้องกลับมาดูใจกลับมารักตัวเองนะเพื่อนๆตรงนี้นะ คุณจะให้โอกาสใคร คุณก็จะต้องดูตามความเป็นจริงและเหมาะสม คุณจะสนใจแต่เรื่องเงินเรื่องงาน ส่วนท่านโสดนะคะเตรียมตัวว่าคุณจะมีใครสักคนที่เข้ามา เปลี่ยนแปลงนะคะ ชีวิตคุณ คนคนนี้เป็นคนเก่งนะเพื่อนๆนะคะเข้ากันด้วยธาตุเรื่องเงินเรื่องทองสมบูรณ์นะ ให้เพื่อนคู่คิดเรื่องเงินเรื่องงานกับคุณคุณอาจจะคุยแล้วถูกโฉลกถูกชะตาไพ่พวกนี้ขึ้นมา เป็นไพ่คู่หมอไม่ได้บอกเนื้อคู่นะแต่คนคนนี้จะเข้ามาส่งเสริมกันและกันทำให้มีฐานะการเงินการทองที่มั่นคงขึ้น ค่อยๆคุยแบบผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่านะคะ ตรงนี้นะส่วนบางคนก็มีคนมาง้อแล้วมันขึ้นอยู่กับคุณขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของคนที่มาง้อคุณด้วยว่าเขาทำอะไรกับเราเจ็บมากเสียใจแค่ไหนนะคะบางคนอาจจะหลุดแล้วนะคะตรงนี้ ขอบคุณมากมายนะคะเพื่อนๆปีละกาดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะแอดไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะหน้าจอก็มี ไอ ดี ไลน์ข้างล่างใต้คลิปก็มีนะคะ ชอบช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ